นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จิตอาสาศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ ย่อมประกาศสามัคคีสีสร้างสรรค์ จิตอาสามีใจไปด้วยกัน ร่วมผูกพันพัฒนาไทยให้รุ่งเรือง การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทางด้านเทคโนโลยีทำให้ประเทศไทยของเราต้องเร่งพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ ซึ่งกระแสการเร่งพัฒนาตนเองนี้ ก็ทำให้คนในสังคมไทยเกิดค่านิยมทางวัตถุสูงขึ้น เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน จากที่เคยประนีประนอม รักใคร เอื้อเฟื้อเกื้อหนุนกัน ก็กลับต้องมาแข่งแย่งแข่งขัน เพื่อที่จะชิงอำนาจและวัตถุเงินตรา ปัญหาเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นเลยว่า คนไทยในสังคมตอนนี้กำลังขาดจิตอาสา ขาดจิตสาธารณะ จิตอาสานั้นก็หมายถึงการกระทำที่แสดงออกมาในรูปแบบของพฤติกรรม โดยคำว่าจิตอาสาสามารถแยกศัพท์ออกได้เป็นสองคำคือ จิตและอาสา คำว่าจิต หมายถึง จิตใจ ความรู้สึกนึกคิด ส่วนคำว่าอาสานั้นก็หมายถึงการลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยหัวใจ โดยที่ไม่มีผู้ใดบังคับ จิตอาสา จิตสาธารณะ จิตสำนึกสาธารณะ คำศัพท์เหล่านี้นั้นก็ล้วนมีความหมายและในทางปฏิบัติไปทางเดียวกัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ หลักธรรมที่จะนำมายกตัวอย่างในวันนี้นั้น เป็นหลักธรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมให้คนในสังคมไทยของเรามีจิตอาสา ประกอบด้วย หลักธรรมประการที่ 1 หลักพรหมวิหาร 4 หลักพรหมวิหาร 4 หมายถึง หลักธรรมที่ยึดมั่น ตั้งมั่นยึดเหนี่ยวไว้ในจิตใจ เป็นธรรมอันประเสริฐ ไว้ควบคุมพฤติกรรมการประพฤติของมนุษย์ ได้แก่ ประการที่ 1 เมตตา คือความรัก ความรู้สึกรักใคร ประนีประนอม ปรารถนาดีอยากจะให้เขามีความสุข มีใจเมตตาไมตรี ประการที่ 2 กรุณา คือความสงสาร ความรู้สึกสงสาร เมื่อเห็นเพื่อน เห็นพวกพ้อง กำลังประสบความสงสาร ความสงสารที่ว่านี้อาจจะเป็นความทุกข์ในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ การเรียน การเงิน หรือการงาน เรามีจิตใจดี ปรารถนาดีอยากจะเข้าไปช่วย ประการที่ 3 มุทิตา คือความรู้สึกยินดี เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี รู้สึกเสียใจเมื่อเห็นพวกเขาประสบเหตุร้าย ไม่มีใจที่รู้สึกอิจฉาริษยา รู้สึกยินดีเมื่อเห็นเขากำลังจะประสบความสำเร็จ และพบเจอกับความเจริญก้าวหน้า ประการที่ 4 อุเบกขา คือวางตัววางตนให้เป็นคนตรงกลาง มีจิตใจที่เรียบตรงดุจตาชั่ง ไม่เอ็นเอียงด้วยรัก และไม่เอ็นเอียงด้วยชัง หลักธรรมประการที่ 2 คือ หลักสังคหวัตถุ 4 สังคหวัตถุ 4 นั้น เป็นหลักธรรมที่ยึดมั่นอยู่ในจิตใจ เป็นหลักธรรมแห่งการสงเคราะห์กัน ยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน ประกอบด้วย ประการที่ 1 ทาน คือการให้ พอเริ่มต้นด้วยการให้ คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนที่มีจิตอาสา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเน้นที่ธรรมทานมากกว่าอมิสทาน การให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจ ประการที่ 2 ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะ พูดจาอ่อนหวาน น่ารักน่าฟัง จงเน้นว่าต้องเป็นการพูดโดยที่ใช้ถ้อยคำสุภาพอ่อนหวาน ประการที่ 3 อัตถจริยา คือทำตัวทำตนให้เป็นประโยชน์ คือบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคม ไม่นำความเดือดร้อนมาให้ตัวเอง และจะต้องไม่หาเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นด้วย ประการที่ 4 สมานตตา คือการทำตัวเสมอต้น เสมอปลาย ต้นอย่างไร ปลายก็อย่างนั้น รู้จักปรับตัวปรับตนเข้าหาคนในสังคมได้ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข สงบสุข ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ หลักธรรมสุดท้ายที่จะนำมายกตัวอย่างในวันนี้ นั่นคือหลักพุทธจริยาสาม พุทธจริยาสามก็คือกิจวัตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่โปรดเหล่าสรรพสัตว์มี3ประการคือ ประการที่1 โลกัตถจริยา คือทรงบำเพ็ญประโยชน์โดยการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และชี้หนทางแห่งการดับทุกข์ให้ ประการที่2 ยากัตถจริยา คือทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติ ประการที่3 พุทธัตถจริยา คือทรงบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะพระพุทธเจ้า พุทธจริยวัตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ถือเป็นหลักธรรมที่สำคัญในการดำรงชีวิต เพราะเรานั้นสามารถนำไปปรับใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และสงเคราะห์ผู้อื่นได้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ หลักธรรมที่กล่าวมาข้างต้นนี้ล้วนเป็นหลักธรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมให้สังคมไทยของเรามีจิตอาสา การที่เราไม่นิ่งดูดายต่อคนในสังคม ไม่นิ่งดูดายต่อความเดือดร้อนของผู้อื่น มีใจปรารถนาดีอยากจะเข้าไปช่วย อาจจะไม่ใช่ด้วยการให้ทาน ให้เงินตรา แต่อาจจะเป็นการเสียสละเวลา ลงแรง ลงใจเข้าไปช่วย โดยจิตที่มีความสุขไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานโครงการ จิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ เพื่อพี่น้องชาวไทยจะได้รักใคร่สมัครสมานสามัคคี บำเพ็ญความดีเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่คนในชาติ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในครั้งนี้นั้น เป็นการปฏิบัติตัวที่ตั้งอยู่บนฐานแห่งความเจตนาดี ฐานแห่งความตั้งใจดีนั่นเอง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้เลยว่า สังคมไทยของเรากำลังต้องการคนที่มีจิตอาสาเป็นอย่างยิ่ง คนที่มีจิตอาสาย่อมพาสังคมไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ดังคำกล่าวที่ว่า จิตอาสาจึงจะพัฒนาสังคมให้เจริญรุ่งเรืองได้ จิตอาสาพัฒนาตนพัฒนาชาติ ประชาราษฎร์เรืองธรรมเลิศล้ำผล จิตอาสาพัฒนาไทยไม่อับจน ย่อมส่งผลให้สังคมอยู่ร่มเย็น